นู oh. ้ซีบีอาร์นะฮัลโหลโอ้สวัสดีทุกคนวันนี้กับยูกส่งพัศน์แชนเนลสำหรับคลิปวิดีโอนี้กัเป็นมือที่เขาเลิกเออซิงเฮียนเนาะซิงเฮียนแล้วเขาก็เลยว่าส่วนกันมาใส่กับนอนให้นอนนาเนื่องจากว่าอยู่บ้านกับพวมีเวียกเฮ็ดอยู่ละลาเขาก็เลยว่าส่วนกันมานอนให้นอนนาเนาะ สำหรับสถานที่ที่เราจีใชซกับมือนี้ก็เป็นทางนั้นเนาะนั่นก็คือเป็นสถานที่ที่เกาใช้กับมือนี้แต่มือนี้เขามากัน3คนเนาะไอมา3าคนคนแรกกันั่นเนาะซูดี้กำลังลิงเข้าไว้ใช้กับตาก้องกับซื้อปีเนาะเราจะค่อยผ่าสัตว์เนาะสำหรับอุปกรณ์ของเขามือนี้ก็มีอย่างหลายก็มีแต่กับดักหนูนี่เนาะไว้สาหรับดักหนูแมลงอันนี้ก็เป็นคาแล้วก็เข้าเนาะไว้สําหรับใส่หนูแมลงนะอ่าเป็นจะได้กับ เขากลับไปเบื้องตอนห่อใส้กลับกันเลยเนาะอ่าก็หลังจากที่เรารีวิวเครื่องของอุปกรณ์ไส้เ่าแล้วเ่อกาจีเป็นลงมือใส่กลับกันเลยเนาะตอนนี้ก็เดินทางไปซอมห้อมไส่กลับอันนี้ก็เป็นห้อมกลับที่เราเลือกไว้เนาะมันน่าจะเหมาะแลวก็โอเคเนาะเขากลมาเบิ้งขั้นตอนการใส้เพรายว่ามีขั้นตอนการเนาะ ขั้นตอนแรกจบกลับออกมาจากถุงเข้าก่อนเขนะกลับออกมาเลยครับลูกน้น้อยเลยวางกลับลงไปวปสิกี้ดินแล้วไม่ต้องวางใส่อากาศมาจิบุถืกนี่หลังจากวางกลับแล้วก็ใส่ แกบในการหวยเพื่อเพื่อปุกบุให้หนุม่มโอว่าเขาใส่กับดักต่อขั้นตอนการหวยนี่ก็ได้รมะมัดระวังไว้นึงจะนองกลับมาสิลันเอากลับไป,ปบตอกนะ ของเก่าที่เขาใส่แต่เขาก็บส่สนใจนะว่าเขาคนใหม่มไม่เป็นคนเก่าเขากันนะังได้หนอกับดักหนูเขาชิมเมียงเลยนะึง ี้แก่มไม่ใช่ขี้คุณถ้าขี้คนใส่ไม่ได้มันเหม็นนะนูน่นอะกชิบไปว่าลงมาจากป่าแล้วก็ลงมา การใส่กับหนูขั้นตอนแรกเราต้องแผล่ห้อมมันเป็นแปนเนาะออหลังจากนะครัแผล่ห้อมให้มันได้ที่แล้วเราก็จะมาเสียบเข่าลงไปเสียบลงไปจานั้นเราก็จะมาหั่นใส่ยังส่เอาใส่นี่ลงไปเฮ็ดใน้มันมินมินมินเลยทีงดีเนาะถ้ามันมินหนูมาต้อนเองมันก็จะลั่นถือเลยนืออ เอ็นมันมินมินมินเลยดีเนาะอะไรไงี้ยดูพูดแล้วไอ้เหี้ยเอ้แม่เมื่อกี้นี่มีโดนเนาะม่แบบนี่เนาะมินลยไดเลยมันลั่นชิมือ ขั้นตอนการวางนี่วางค่อยๆวางแหลงบุได้กัไเลเป็นแเมื่อกี้อ้าวเสียวมากไอ้ตายสีพ่อพี่น้องเอาแกะมามันไปใส่แกะแกะหอยลงไป๋หอยจังสีโรดพี่น้องเอ้ยหอยลงไปแล้วเนาะ อาจจะมีปลานะครับไอ้แค่นี้ไม่รู้มีปลาเยอะ้ยมันนจะมีหนพุกนพุกนน่งนงภาษาลาวเ็าปลว่านุุกใหญ่รับการเที่ยว walaupun <tik> เนี่ยเากามาฮอตอีกจุดหนึ่งเนาะขนทางก็ค่อนข้างแย่เพราะมันแม่นตาน้ำจากจุดที่เขาย่งมาก็เป็นทางนั้นเนะนี่ก็เป็นกลางให้อันนี้ก็กำลังนั่งสม่๊ยย่งมาโดดเมยอันนั้นก็คือจุดหม่ต่อไปของะเ้าจะไปใส่มองเนาะตอนนี้เอาก็ใส่กลับแล้วละเอาก็สกลับไปเถียงเพื่อไป เ็ดอ่าอันกินเนาะเพื่อกินเมล็ดแ,แล้วก็นมล็ดแล้วกัสิพยายามกลับเดี๋ยวไว้เจอกันตอนอยุทเที่ยงเลยเนาะไปจุดเปล่าอ่าตอนนี้เรากำลังห้องพักอันนี้คือห้อพักเราเนาะเราสินอนเมล็ดแล้กันนอนนี่รอบห้องมาฟ้าไปอยา่างของ ไปนี่หมดแล้วเดี๋ยวต่อไปเหาการศึกษาไปเฮ็ดอันกินเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเะักเรียนกินเลยไปก็คือเชิงเทียงบ่อนที่เราทีนอนเมื่อแรงเนาะกับบ่อนนอนก็ค่อนข้างสะดวกสบายอันนี้กำลังเฮ็ดอันกินเนาะเฮ็ดกินเมื่อแรงอันบ่อนอนนอนนก่ป่าไก่ป่าป้าใก่ป่าในไก่ป่าเนาะสองตัวสองโต๊ะฟอกสูบน,ใน,ใน,ในา่าก็คือข้างล่างเทียง หอันนี้ก็เป็นเซฟกระทะดีของเฮาบุนีน้เนาะในการเห็นังกินบุนี้ก็ใกล้สองตัวเนาะตอนนี้เขากำลังอ้อมมาเก็บผักเนาะอันนี้ก็เป็นหนองน้ำน้ำนอยๆอ,อันนี้ก็ส่วนผักส่วนผักชิปะตูเขาปลูกไว้ผักางามนเงา ไี่โงาลนีตอนนี้ท่ากำลังทำอะไรนนครับอนนี้ย่ังปิ้งเนาะปิ้งใส่ไก่อันนี้ก็คือซีบีเนาะไก่สุกแลนะ้วเปนจตแซ่บมากอ๋อว้าวโว้ไ กิน,เ,น,เ,นเดี๋ยวฝากตัวกินข้ากันเนาะนเดี๋ยวหอไปเจอกันตอนหอพยายามกลับเนานะอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาคำ่ำเนาะเป็นเวลาประมาณ8ปดโมงหอกอาชีพมาเริ่มยามรอบเล็กเนาะ ไปเบิ่งว่าผลของรอบแรกของเขานั้นมันี่ออกมาดีา่เกลับไปเบิ่งกันเลยเนาะ ครับทุกคนโอ้ลันเป้าปีนโอ้ปีนบอลันอะไรครับเนี่ยบอลันกใส่ิเนอครับอะไรหลังที่เราลังก็ใส่ที่โบด oh, oh, <b> ูด <sk> <wrote> ดูดิหมูอะไรวะเอ้ยแต้มแรกแต้มแรกแต่หนูไส่เล็กนะครับตัวนี้เป็นไส้น้อยเนาะนได้ไส้แต้มแรกบากเคยไส้อือฮึแต้มแรกของเฮาเนาะงามเยาะเอาไว้เบิ่งลัะต่อไปกันนะ มันคือนู้ซีบีอาร์นะหาวกระซิบป้อยมันเนาะเพรมันเป็นหนูน้อยเอ๊ะวนีกระปีเลยเจ้ามสอ แต <Thank> mm hmm. ่งดีปีสามลัโอ้ยไม่ได้ใส่ใช่ไหมโอ้ทร่มโอันเกือบเข,าเข้าแขนเลยแต้มทีสาม ข้างจะโอเคตอนนี้เขาก็จะไปย่าอีกรังที่ไกลสุดเราไม่สมัครไปได้นะประมาณนี้เนาะอโอเคเนาะนี่แต้มของเราโอุ้กคนสองต้มดูสิโอ้คุณ่าเลยเต็มนี้ อ๋อถีตุตุมันเต็มนี่กะสองแต้มสองสองรางเรียงเลยเนาะเบิรดเบิด์ดลวเนาะกลับของเนาะเนาก,ก็ไปเจอกันอยู่ที่เทียงเลยเนะาะค่ำคืนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะสำหรับการยำกลับในค่ำคืนนี้กะ กับเขาก็มีอยู่ประมาณ30หลังเขาก็ได้หนูมาอยู่3ตัวก็<ะ>ถือว่าโอเคอ่าก็เป็นจ้าหน,น้กะเฮาไปเบิ่งคลิปกันในตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะว่าเฮามาลุ้นกันว่าตอนเช้าเฮาสซีโซมันบ่เนาะอ่าก็รท่านกับเดี๋ยวเฮาไปเจอกันตอนเช้าอีกเทื่อนึงเนาะไปครับไายกายามเช้าเนาะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ7จ0ดเจายเนาะเฮาก็ เรากำลิเริ่มไปยามกับยามเศร้ากันว่าเรากำิ่งไปรุ่นกันพ้อมกันว่ายามเศร้านี่เราซีส้มงห่นวาเราเำิังันเลเนาะไปอันนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศยามเศร้าะมันก็นจะมีน้ำหมอกเนะสำหรับกัปที่เราใส่กันอยู่ทางนั้นเนาะเราไปจะเดินทางกันไปเลย What? <laughs> phải luôn to và tem tao phải bên làng này làng gì cả cũng ô cả vừng na là nó là những con khôn vẹt xì đáy những con vẹt na thế ô tiên <laughs> <laughs> นา่าดนะีกับอสอยูันเป่าเนะงินเป่าแน้วนะ่ใช่โอ้เหรียแเตขหเาหดเนาะโอ้อดีกินข้าวจนเบิดบร่เตะโพลันเพราะาเขาใส่เล็ขดขนเนาะ ถือว่าเชานี้เขาหาก็ได้เต็มเดียวเหลือกลับยู่ประมาณสาวปาหลังแล้วโอ้โมันยืนท่นนนาเลยนะอสิก้าไปบล่ะไหร่คดมีมาเป็นวันนี้ปากเียนอยู่นั่งนี่่าเข้า คืออะไรอะคกิจัตอะไรว้าวแงสองนั่งูงต่นี้เป็นนูหับปูงอะแงสองจิบไว้ไปเพื่อหนางนี้เนาะจังไง ที่สามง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 ามาาดูดูดูที่สามเขาเนาะงามงามตอนนี้เขากำมาฮอดวันนี้เป็นกองกินให้เนาะเราไปชิญย่างขึ้นไปถ่ายมันขึ้นไปให้ครับตอนนี้ก็ในฟารเขากำย่างนหน้าเนาะ <laughs> hello ตอนนี้เรากำลองกางผูกนเนาะกับห่อไกลสิเอ็ดแล้ว่อเปะ่อยบปะตอนนี้อันนี้ก็เป็นนทางรถเนาะที่ข้าเจ้า ในเวลาจ็บเกี่ยวเขาเูเ <c oughs> นาะตัวเป็นบรรยากาศเถิงผู <S <S ที่ไปเบิ้งหลังสุดท้ายกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นหลังสุดท้ายและ หลังสุดท้ายของเหอกะน,นี่เนาะ Hello it's me <S ไม่ดูตอนนี้ก็หอกกำลังเดินทางกลับเนาะบรรยากาศยามเซาเซาของเ้านี้ การเป็นพื้นให้ที่เขาใส่กับเมื่อกี้นี่ยามกับเมื่อกี้นี่นบรรยากาศรอบๆมีหมอกในน,นั้นนี่ก็คือทีมงานเนาะสองคนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันกอยู่กล้องเนาะอ่าก็โอเคเนาะสำหรับ <c oughs> ผลสรุปที่เราได้พยายามกับรอบเศร้ามากกบไม่ค่อยโอเคปานใดเนาะผลสรุปที่เราได้กัน สามตัวเนาะเท่ากับเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้สามตัวแต่เมื่อคืนนี้จะได้ตัวใหญ่กว่าตอนเช้าสำหรับคลิปนี้ก็บบุม๊มบิ๊มอย่างไรถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องพาสัตว์แชนแนลเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับผู้ใดที่อยังเห็นคลิปอย่างก็คอมเขาไม่ไปต้าล่างเลยเนาะโอเคไปบ๊ายบาย